นี่คือ Gopro Hero 9 Black ตัวนี้เนี่ยนะคะ แม้กระทั่ง packaging ยังเปลี่ยนโฉมเลยค่ะ และแน่นอนเราจะเริ่มถ่าย 5K หรือ 5K กันแล้ว ในขณะที่ไม่เปลี่ยนไปจากเดิม ได้มาสดๆร้อนๆเลยค่ะซียังตื่นเต้นเลยนะคะว่านี่มันมาถึงรุ่น 9 แล้วเหรอเนี่ย นี่หน้ากล่องนี้นะคะก็จะเห็นว่ามีตัวจอที่อยู่บริเวณด้านหน้าที่เราอยากได้มานานแล้วจาก GoPro เขาก็จัดให้เราแล้วค่ะในครั้งนี้ที่สำคัญนะคะรักโลกมากด้วยเพราะว่าตัวกล่องเขาเองเนี่ยนะคะเล็งเห็นถึงตัวกระเป๋าที่แถมมาให้และไม่ใช้พลาสติกอีกต่อไป สาวก GoPro หรือแฟนๆ GoPro จะรู้ดีนะคะว่าเป็นกล้องที่ไม่เคยทำให้เราผิดหวังจริงๆนะคะถึงแม้ว่าจะมีใครมาช่วงชิงตลาดขนาดไหนแต่ GoPro ก็คือ GoPro ดังนั้นเนี่ยนะคะตั้งแต่สะดวกสบายเบาพกพาง่ายน้ำหนักดีไมโครโฟนก็ดีใช้ถ่ายทำ Vlog ได้ทุกอย่างเลยจากการเป็น Action Cam ไปไกลเลยล่ะค่ะลุยน้ำลุยฝนคือสบายค่ะคือจริงๆนะซีก็เป็นสาย production เวลาเราเห็นคนที่ทำยูทูบเบอร์ยุคนี้นะคะถัดจาก iPhone เนี่ยก็ใช้งาน GoPro เนี่ยแหละค่ะตัวเดียวไมโครโฟนไม่ต้องซื้อแล้วมันก็จะดู real ๆหน่อยอย่างแม่บ้านญี่ปุ่นเนี่ยก็เอามาถ่ายทำคือบางทีมันไม่ได้เป็นแบบสาย adventure อย่างเดียวที่ต้องแบบ action action แล้วต้องใช้ GoPro ไม่ใช่อีกแล้วไงรอบนี้คุ้มแน่นอนดูสิคะให้ฟีเจอร์มาอย่างเพียบเลยข้างกล่องนี้เกือบเขียนไม่พอเลยทีเดียวค่ะเทรนด์รักโลกเข้ามานะคะและรุ่นนี้ที่ซีถืออยู่ไม่ใช่รุ่น Limited Edition นะคะกล่องของ Hero 9 ตอนนี้เป็นแบบนี้แล้วเขาเปลี่ยนไปแล้วจากเมื่อก่อนนะที่เป็นแฟน GoPro ซีซื้อตั้งแต่รุ่นแรกเลยนะคะคือจะเห็นว่ามันจะเป็นเคสที่แบบแกะยากๆพลาสติกแข็งๆใช่ปะเป็นแบบนี้แล้วจ้ะเป็นกระเป๋าจ้ามาแบบนี้เดี๋ยวซีแกะให้ดูเลยนะแกะง่ายๆนะคะตรงก้นตรงนี้นะคะก็ดึง ฟ้าบ ได้กลิ่นใหม่กระเด็นออกมาแทนแค่นี้เองเลยกล่องนี้ก็ไม่มีอะไรอีกแล้วหวีกล่องสวยไม่ต้องซื้อกระเป๋าอีกแล้วจ้าชโย เยี่ยมเลยเราพกทั้งกระเป๋านี้ไปเที่ยวได้เลยอะ เนี่ยเหรอ มันก็แอบหนาวกว่าเดิมนิดนึงนะเนี่ยแต่ว่าจะเห็นว่าเนี่ยที่ซีดูรีวิวจากต่างประเทศมาเนี่ยนะคะคือตรงปุ่มมันจะนูนขึ้นกว่าปกติเพราะว่ามันมีคนเอาไปใส่ในเคสตรงแบบหมวกกันน็อกอะแล้วเวลามันกดมันจะได้แบบคำๆแล้วกดเจอติ้ง <laughs> ติ้งแล้วก็สามารถถ่ายทำได้ดีเขาก็ทำมาแบบเข้าใจผู้ใช้ทั่วโลกจริงๆอะเนาะจอด้านหน้าจอด้านหลังไหมขอแกะสติกเกอร์ก่อนค่ะ ฟินมากอะฟินเหมือนดึงปาเตอร์ยาออกจากขาตัวเองอะโดยปกติแล้วนะคะถ้าเราเห็นรูที่หน้าตาคล้ายๆแบบนี้เนี่ยเรามักจะแงะออกมาเพราะเราคิดว่าน่าจะเป็นช่องเสียบ USB-C หรือเปล่าหรือว่าสามารถเสียบ SD card หรือเปล่าไม่ได้นะคะรูด้านซ้ายตรงนี้เป็นช่องระบายน้ำออกจากตัวเครื่องค่ะอย่าไปแงะล่ะแบตเตอรี่ในรุ่นนี้ Hero 9 ให้มาถึง 1720 มิลลิแอมบวกเพิ่มมา 500 มิลลิแอมจากรุ่นก่อน เพราะฉะนั้นก็จะสามารถใช้งานได้ทนมากขึ้นค่ะ เพิ่งแกะกล่องอะเนาะยังไม่รู้ว่าพอใช้งานนานๆแล้วมันมีความร้อนเกิดขึ้นขนาดไหนอยากลองมากเลย เพราะว่าบางตัวที่ใช้บางตัวไม่เป็นนะ บางตัวเป็นนะคือใช้แล้วมัน overheat มากๆเลยนะคะมันก็จะร้อนทำให้burn แบตแล้วอยู่ดีๆแบตก็ดับไปเลยอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันในบางเคส รุ่นนี้ซีก็ชอบเหมือนเดิมเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ต้องใส่เคสลงน้ำใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะ ให้มา pure ๆ แบบนี้กระโดดลงน้ำได้เลยทันทีค่ะ อยู่กับซีนะคะใน GoPro Hero 9 Black นะคะ มาถึงรุ่น 9 กันแล้วเหรอเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ รุ่นนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นที่สามารถถ่ายได้แบบ 5K ตอนนี้ซีอยู่ในโหมด 1080 แบบ Standard ก่อน อันนี้เป็นแค่การ preview นะคะ อยากแกะกล่องให้ทุกคนได้ดูก่อนเลยว่ามันมีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยซีขอ intro ในคลิปนี้ 5 ฟีเจอร์ที่ซีชอบที่สุดกับที่เป็นไฮไลท์เด็ดๆสำคัญสำคัญของ GoPro Hero 9 อย่างแรกเลยคือเรื่องของโหมด Hyper Smooth ว่าง่ายๆก็คือโหมดกันสั่นของเขานี่แหละค่ะที่ทำงานได้ดีขึ้น รักษาตัวเส้นขอบฟ้าได้ดีแล้วก็ดูง่ายขึ้นด้วย จากรุ่น 8 เนี่ยนะ เวลามันกดถ่ายเนี่ยก็จะเป็น 2.7K กว่าจะแบบไปที่ 4K เนี่ยต้องรอตั้ง 3 เดือนถึงจะปล่อยอัปเดต ในส่วนตัวนี้ถ่ายปุ๊บได้ 5K เลยค่ะ โหมดที่ 2 มีชื่อว่า Horizon Lock Horizon Lock นี่มันดีมากเลยค่ะ คือไม่ว่าเราจะตีลังกาเราจะหมุนไปอีท่าไหนเนี่ยนะคะ มันจะรักษาระยะภาพในการล็อกช็อตของเราเอาไว้ ไม่ให้มันดูเสียทรงเลยอะแต่ก็มีนิดนึงนะคะว่าข้อเสียคือภาพที่ได้มันอาจจะโดน crop ไปบางส่วนค่ะ ใครที่อยากได้ภาพแบบขยายออกมาเต็มๆเลยเนี่ย คงจะต้องเอาแบบเลนส์ mod มาใส่เข้าไป รอให้ปล่อยอีกนิดนึงแล้วกันเนาะ โหมดที่ 3 มีชื่อว่า Time Warp โหมดนี้จริงๆ หลายคนคุ้นเคยอยู่แล้ว โดยเฉพาะคนที่ทำ Vlog ก็จะชอบโหมดนี้มาก เพราะว่าเราไปปักหมุดเช็คอินมาหลายๆ พิกัดใช่ไหมคะ แต่ความดีของมันก็คือมันเหมือน Time Lapse ที่เราสามารถถ่ายต่อช็อตและอยู่ในคลิปเดียวกันได้ อย่างเช่นสิขึ้นดอยอินทนนท์วืบวืบไปอย่างรวดเร็วใช่ไหมแล้วไปหยุดพูดคิวพิธีกรต่อได้ เสร็จแล้วก็ผ่านไปอีกลงเขาออกมาอีกอะไรเงี้ยเราค่อยไปหยุดพูดคิวต่อได้ อันนี้คือความพิเศษของ Time Warp ของเขาค่ะ ไม่ต้องถ่ายแยกคลิปเลย ซึ่งในรุ่น Hero 8 เนี่ยไม่สามารถที่จะพูดพูดพูดเข้าไปได้แบบนี้ไงเนี่ยคือโหมดที่มันอัปเดตฟีเจอร์ขึ้นมา โหมดที่ 4 เป็นโหมดที่ซีเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะคะ ก็คือสำหรับคนที่ชอบบ้าเล่น TikTok ในตอนนี้จะชอบโหมดนี้มากค่ะ Hindsight เนี่ยเป็นโหมดที่เขาจะสามารถอัดคลิปวิดีโอเหมือน live photo เลยอะก็คืออัดให้คุณก่อน 15 วินาที ก่อนที่คุณจะกดอีกด้วยซ้ำโหมดเนี้ยพูดแล้วยังไม่ค่อยเข้าใจค่ะสำหรับคนที่ไม่เล่น TikTok เลย เพราะว่าอย่างเวลาแบบ trick คล้ายๆมายากลนิดๆอะในการเอามาตัดต่อหลอกอีกที post production เนี่ยมันจะใช้เหมือนกับสมมติซีโยนลูกปิงปอง อันนี้เขาโชว์ให้ซีดูก็คือมีหม้ออยู่ 2 ใบแล้วโยนไปกระทบหม้อที่ 1 หม้อที่ 2 แล้วค่อยลงแก้ว ซึ่งในความเป็นจริงมันไม่ได้ลงเลยในช็อตเดียวเข้าใจปะอันนี้มันจะเป็นการประหยัดเมม ในการใช้ trick ในการถ่ายทำให้ก่อน 15 วินาที เดี๋ยวซีขอไปลองก่อนค่ะ อธิบายแล้วมันดูยากแต่เห็นภาพแล้ว get เลย โหมดที่ 5 โหมดนี้มีประโยชน์มากค่ะ เขาเรียกว่า schedule capture โหมดนี้เหมือนกับกด time lapse แล้วไปนอนค่ะ หลังจากนั้นสมมติว่าเราอยากจะตั้งเวลาว่าให้ถ่าย time lapse พระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยถึงประมาณ6โมงเช้าก็พอ พอ6โมงเช้ามันจะตัดทันทีค่ะ ซึ่งแล้วแต่ช่วงเวลาที่คุณสะดวกเลย อยากจะถ่ายรถติดแค่ประมาณ 15 นาที 30 นาทีเดินไปเข้าห้องน้ำกลับมามันก็กดแบบยกเลิกให้เราได้เองค่ะ ก็คือเหมือนเราตั้งเวลาเอาอะตั้งเวลาในการถ่ายทำแค่ period หนึ่งช่วงหนึ่งหลังจากนั้นไม่ต้องเฝ้ากล้องค่ะ เดี๋ยวกล้องมันจัดการของมันเอง เอาล่ะสำหรับใครที่ดู preview แล้วแบบคันไม้คันมืออยากลองเล่นดูแล้ว แล้วเป็นสาวกของ Hero 9 นะคะ ก็ไปจัดกันได้นะคะ ราคาอยู่ที่ 15,999 บาท หรือ 16,000 บาทหนึ่งนั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครไม่รีบไม่รีบ เดี๋ยวซีขอแบบไปลองถ่ายทำมาหลาย ๆ แนวก่อนละกันเพราะว่าช่วงนี้จะเดินทางไปไหนมาไหนก็เริ่มเดินทางได้มากขึ้นแล้ว เดี๋ยวขอเอาไปตะลุยดูก่อนค่ะ ยิ่งมีกล้องหน้าเนี่ยยิ่งชิลเลยค่ะ สาย TikTok อยู่แล้ว อย่าลืมไปกดติดตาม TikTok ซีด้วยนะคะ ceemeagain ค่ะ เริ่มเล่นแล้วนะ เริ่มเล่นแล้วนะ เขาก็เป็นสาย production นะรู้ยัง ใครอยากให้ซีเอา GoPro ตัวนี้ไปใช้แบบไหนได้บ้างบอกมาค่ะ เดี๋ยวจะลองไปทำตามดูค่ะ แต่ไม่ได้บอกนะว่าซีทำเอง เดี๋ยวเผื่อแบบบางคนบอกอยากให้ซีไปโต้คลื่นไปจับหางปลาฉลาม <laughs> ทำไง ลำบากนะนั่นน่ะ ไป